ต้องเดี๋ยวคงจะต้องเปลี่ยนอาบน้ำของลุงอยู่แล้ว เฮ้ยไอ้หลวยไม่เอานี่ไปเหรอ ผมเมื่อคืนผมมาตี 5ผมมานอนอยู่เนี่ย ไม่งั้นก็ไปนอนตรงนั้นแล้วนั่นแหละ มันจะสว่างละ มันเป็นเรือประมง
เนี่ยพอดีเลยใส่เขาใส่เกงขา
ฮะเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอแค่นี้ก่อน
ใหญ่มา ดีไม่ใส่มีเกงขาเดฟมาลึกก็เปล่าเนี่ย
ขนาดเท่าพวกเขาไอ้ลุงอะ
ก็เขาแปลงแล้วครับเพราะว่าประมงก็เสื่องประมง
อ๋อแต่เขาก็ทำอย่างนี้เขาไม่มีคิวผมนึกว่ามีคิวไง
ที่บางปูมีคิวครับ
มีคิวแต่ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขานั่งไอ้
นั่น
นมสาวใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเขาจะวิ่งไปข้ามแม่น้ำนครอย่างเดียว
อ๋อเขาจะเข้าไปยานครอย่างเดียวด้วยถ่ายฉันด้วยเด้อ
พอป่ะเนี่ย
พอ
ได้เลยครับ
โอเคโอเค
ถกขาพอหรือเปล่า
ไม่พอล็อกของแกมันเตี้ย เออ
เอาพอแล้วทีนี้ไป นี่
เดี๋ยวดิแกเดินข้างหลังฉันอยู่เว้ย
นี่ไงกล้องมันถ่ายอยู่นี่
นี่ครับกำลังจะ นี่อันนี้ก็นักท่องเที่ยวนะไม่ใช่คนขับเรือเรืออยู่โน่น แต่กำลังจะขึ้นเรือไป
โทรศัพท์ตกน้ำ
เกาะ
ไม่จมนี่หว่านึกว่าจมนึกว่าทรายมันทะลุจม
ไปเกาะ อะไรเกาะนมสาว เกาะศาลเจ้าแม่นมสาว นี่ครับกำลังขึ้นเรือครับ
พอดีใส่กางเกงขาบานมา
นี่ครับ
ขึ้นเลยเหรอ
เลยครับเดี๋ยวผมต้องจูงออกไปเพราะว่ามันเป็นเหมือนท้อง
อ๋อ ลุงให้ผมดันไหมให้ผมช่วยดันไหม
ท้องมันติด
ไม่ต้องครับมันเป็นท้องนาผมก็เลยว่า
เฮ้ย
เอาเข้ามารับตรง
แต่เรือลำใหญ่ว่ะ
อันนี้เรือประมงของลุงเนี่ยเรือประมงเหรอ
ใช่ครับ ผมมาแปลงแล้ว
อ๋อ
แปลงเป็นท่องเที่ยว จดทะเบียนท่องเที่ยว
อ๋อ ทีแรกผมนึกว่าเขามีเป็นคิวไง ไม่เกี่ยวเนาะ
ที่นี่ไม่เกี่ยวครับบางปูมี
อ๋ออันนี้มันคือถ้าไปเกาะนมสาวเกาะเจ้าแม่นมสาวคือไม่มีคิว
ไปไหนก็ได้ครับเพราะว่าจดทะเบียนแล้วเหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเค นี่ครับ
ที่สังเกตดูเรือเนี่ยถ้ามีราคามีเขียนชื่อการท่องเที่ยวเนี่ย
อ๋อ ผมจะเมาเรือป่ะเนี่ย นี่ครับนู่นนะเกาะนมสาวอยู่นู่นครับ ศาลเจ้าแม่ก็อยู่ตรงนู้นครับนู่น นี่ครับ
มันเป็นร่องตรงนี้ไม่งั้นอ่ะที่เปียกมากวิ่งออก
นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ครูเตยนะ อันนี้ครูนม เออได้นั่งเรือว่าวันนั้นนั่งเรือไปเกาะช้างเมาเกือบตาย คุณอ่ะ
โทรศัพท์ตกน้ำ
นี่ครับ โชเฟอร์เรือ วันนี้ได้นั่งเรือนั่งรถก็เบื่อแล้วกลางคืนนั่งเรือแม่ง กำลังจะมุ่งหน้าไปเกาะนมเจ้าแม่นมสาวครับ ที่ประจวบคีรีขันธ์ครับตรง300 ยอด เนี่ย ต้องจองเรือแล้วขับเรือ
ภูเขาทะลอกลุย
เฮ้ย
มันมีร่องเนี่ย
เอา
ไม่รู้ว่ามีร่องกันดิ เอ้ยชินแล้วได้แล้วไม่หล่นแล้ว ชินแล้วไม่หล่นแล้ว
เนี่ยเขาเรียกว่าล่องเรือหารัก
ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว เมื่อกี้มันโคงเคงเฮ้ยแต่เรือลำใหญ่
เอ้ยไม่คงเคงอะกิ่งฉันถนัดอยู่
อืม <laughs>
มุ่งหน้าไปศาลเจ้าแม่นมสาวครับด้านหน้าครับ โอ้ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกัน ว่าลุงเขาจะพาเราไปไหน ได้นั่งเรือไกลหน่อยปกติเขาไม่นั่งไกลขนาดนี้หรอก โน่นนะ ล่องเรือหารักครับ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ปากน้ำโพนะอันนี้มันปากน้ำ สามร้อยยอด ตรงประจวบคีรีขันธ์ แม่ไอ้นี่มันกลัวขาดทุนอยู่ วิวเลยจับกล้องพิบาลเลย
ถ้าหล่นไปกับบานกันนะเนี่ย
อ๋อนี่มีถึงคานี่สวยเนี่ย อันนู้นน่าจะเป็น เจ้าแม่นมสาวมากกว่านะ โน่นโน่นโน่น ใหญ่มากเลยนะ
โอ้ยภูเขาล้อมรอบเลยนี่หว่า
เออ
เนี่ย ภูเขาล้อมรอบเลยอ่าวเนี่ย
ภูเขาล้อมเลยแหละ
เออ
แล้วทีแรกนึกว่ามีเจ้าแม่นมเขาเจ้าแม่นมสาวอยู่แค่เกาะสองเกาะเนาะ
แล้วเขาจะล้อให้ทุกเขาป่ะน่ะทุกเกาะป่ะ <laughs> เขาจะล้อให้ทุกเกาะเลยป่ะ
ฮะ เฮ้ยไปล้อลอยบ้าล้อเขาหลายตังค์ <laughs> เฮ้ยเขามีอยู่ที่ฝั่งนู้นน่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นเรือเป็นเกาะอะไรนะที่เขาบอกอ่ะ
อืม
ได้นั่งเรือไกลนะเนี่ย เออ
เมื่อกี้ลงใหม่ๆกลัวเว้ยพอตั้งตัวได้แล้วไม่กลัวแล้ว
อะไรกลัวฉันเฉยๆว่า
เออมันโค้งเคงไง ตอนแรกมันขึ้นมา แล้วเรือนี้เรือมันใหญ่
อ๋อ เคยเห็นแกบางคนก็เคยขึ้น ก็เคยนั่งเรืออยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เคยออก
อ้าวไอ้ที่ว่าไอ้ไปตัดผมอะไรอ่ะ
โอ้ยเรือไปเรือตำรวจน้ำ
อ้าวเหรอ
ทำมาเริ่มเลย
ไกลหน่อย ฉันว่าฉันเมานะแต่ฉันไม่ได้เมานะไม่เมา ฉันนึกว่าแก นี่ครับ มีช่างภาพมาช่วยถือภาพ นี่ บอกเรือไว้เลย มากับเช้าวีไม่มีใครแย่งโชคลาภเนาะหน่วยเนาะ
อืม
เราขอก่อนเราก็ได้ก่อนสิ <laughs> อ๋อตรงนี้มันได้นิดเดียวเองเดี๋ยว
เออ
ตรงเนี้ย
ใช่
ใช่ป่ะ
ถ้ารถน้ำลงมันเดินได้ตรงเนี้ย มันก็เดินแบบถกขาขึ้นมา
ใช่แล้วอันนี้มันจะคล้ายว่าถ้าน้ำลดเยอะๆลดเรา
อืม
จะข้ามจากตรงนู้นมาตรงนี้ได้ เนี่ย แต่ว่า ลุงเขาบอกว่า มันก็การ ค่าข้ามฟาก ราคาเดียวกันแต่ว่าเราก็ยังได้กำไรกว่าเพราะเรานั่งได้ไกลกว่าเขา อันนี้ราคานี้พอดีเขาก็
พามาเที่ยวนะครับเกาะนมสาว
แค่ราคานี้ตรงนี้
มาเที่ยวศาลนมสาว
แต่ว่าเรานั่งตรงนู้นมาตรงนี้
นะครับ
มันก็เลยไกลหน่อยไง
ไม่เคยลงเรือขนาดนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวเกาะ เคยไปเกาะสีชังนะแต่ว่าไปเรือใหญ่เรือตำรวจน้ำ ไงตกแค่นี้ไงก็ไม่ตายหรอก
ฮะ
ตกแค่นี้ไงก็ไม่ตายหรอก
ไม่ตายแล้ว
มีแต่โทรศัพท์พัง
สำลักพอ
แต่เครื่องนี้ไม่พังเพราะกันน้ำเนี่ย
สำลักน้ำ นี่ครับ นะครับ
นี่ <laughs>
ถึงแล้วครับโน่น ครับ โทษครับ มาจนได้เห็นไหมดันด้นเห็นไหมจากชลบุรี300กว่ากิโล ยังไงก็ยอมครับ เพราะใจมันรักครับ โอ้โดนแซงครับเรือลำนี้โดนแซงครับนี่ โดนเรือแซง อ๋อ
แต่ฝั่งนี้น้ำสวยเอ้ยมีน้ำไหลด้วยนี่วะเนี่ย
นี่ครับ ใช่น้ำไหลลอง เดี๋ยวแก้ตักเป็น คลิปนะพี่น้อง เอ๋ 90 วิ ถึงแล้ว ถึงแล้วครับท่านผู้ชม ครับ
นี่ครับมาเที่ยวเกาะนมสาว
ศาลเจ้าแม่นมสาวที่ว่าแก้บนด้วย อยู่ข้างใน
เอาเฮ้ยน้ำมันหมด
เข็นครับมีการเข็นเรือแล้วทีนี้ เรานั่งเอาข้ามฟากเข้ามาแต่นี้
น้ำมันหมด
เราต้องเข็นเอาข้ามฟาก
เอออันนี้น้ำมันลึกเว้ยมันเข้าได้
เดี๋ยวดูคลิปต่อไป
ลงน้ำนิดหน่อย
อ้าว
เอ้ยเสียบเลยเว้ยเฮ้ย บ้าอุบ้า เอาโทรศัพท์เอารองเท้าไว้เนี่ย
กรุณาเดี๋ยวเข็นเข้าด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวช่วยกันเข็นลง เฮ้ยไม่ต้องใส่รองเท้าผม
เฮ้ยไม่ใส่หรอกเฮ้ย เรือมันโคงเคงว่ะ
หลงมาก่อนผมก็ได้เปรียบที่ลุงเนาะ เพราะว่าต้องได้ไม่ต้องมีใครแย่ง
โดดได้เลยไหมเนี่ยแข็งไหมเนี่ย
เอาแข็งอยู่ โธ่ทำเป็นไม่เคยมี
ฮึบ
ทะเลที่เมืองชล
เดี๋ยวเป็นหินนะดิ ตะโค บาดป่ะ
นี่ครับถึงแล้วครับ
อันนั้นมันทุ่นหรือบอลวะน่ะ
ทุ่นหลุดมาเดี๋ยวกลับไปเป็นที่ระทึก เนี่ยตามฝากมาแล้ว ของเจ้าแม่นมสาว แก้บนด้วย ชุด ข้างในครับ นันโดนมาจนได้ฮะจากชลบุรี ชลบุรีก็มีทะเลแต่ไม่มีศาลเจ้าแม่ที่สวยแบบนี้ เนี่ยครับ นี่ครับเจ้าแม่ผมดันโดนมาไกล ขอโชคลาภให้ FC ด้วยนะครับ นี่ครับ อยู่ประจวบคีรีขันธ์300 ยอด นี่ครับ
โอ้เฮ้ยภูเขาล้อมรอบเลยว่ะ
ใช่ สาธุครับเจ้าแม่ครับ ลูกหลานเดินด้นมาไกลนะแต่ทุกบาทนะ มีของชอบด้วยของที่ชอบที่ชอบ
น้ำเซาะบันไดขึ้นแล้ว
นี่ครับ ชุดเต็มเลย
หืม
นี่ครับ หาชุดข้างในไม่เจอ สงสัยบริจาคหมดแล้ว เดี๋ยวเข้า ไม่รวยเขาก็มีเนี่ย เฮ้ยเขาไม่มีเหมือนเราหรอกของเขาเป็นเบอร์นี่ เราเอาของเราดีกว่า เนี่ยของเขามีแค่นี้
อืม
เอาของเราดีกว่า นี่ไงครับมาถึงแล้ว ศาลเจ้าแม่นมสาวนี่ฮะเขาแก้บนด้วย ชุดชั้นในกันครับเนี่ยคนที่ได้โชคได้ลาภและ คนที่สมปรารถนาครับนี่ครับ
จุดยืนที่จุดเจ้าแม่นมสาว
นี่ครับ มีเพลงเพราะด้วยฮะ นี่ครับ เนี่ย